เทศบาลตำบลท่ายางได้จัดโครงการ ต้นแบบ หนึ่ง อปท หนึ่ง สวนสมุนไพร เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับเป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่ง จึงได้ขับเคลื่อนโครงการ หนึ่ง อปท หนึ่ง สวนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติ น้อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระราชกรณียกิจด้านสมุนไพร ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ตลอดจนพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเทศบาลตำบลท่ายางได้เลือกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเขากระจิว เป็นพื้นที่ในการจัดดำเนินโครงการ หนึ่ง อปท หนึ่ง สวนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน สำหรับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับสมุนไพร และเป็นแหล่งผลิตสมุนไพร เพื่อใช้สำหรับประกอบอาหาร และจำหน่ายให้กับผู้ปกครองได้ โดยมีพื้นที่ที่จัดทำสวนสมุนไพร สองร้อยสิบสอง ตารางเมตร แบ่งออกเป็นแปลงปลูกสวนสมุนไพรที่หลากหลายจำนวน หก แปลง แปลงผักสวนครัว สี่ แปลง โรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ หนึ่ง โรงเรือน และพื้นที่จัดทำถังขยะเปียก นอกจากนี้ยังมีในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่ได้มีการจัดทำกิจกรรมหนูน้อยปลูกผัก ซึ่งเป็นพืชผักสวนครัวและเลี้ยงไก่ไข่ ในโครงการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนในสถานศึกษาที่มีการเกิดขึ้นเป็นรูปธรรม ตลอดจนสามารถถอดบทเรียนเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีการดำเนินงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สำหรับผลผลิตที่ได้จากแปลงผักและสวนสมุนไพรนั้น นำมาประกอบอาหารกลางวันให้กับเด็ก ส่วนหนึ่งนำไปจำหน่ายให้กับผู้ปกครองและคนในชุมชน โดยรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตนำมาหมุนเวียนซื้อเมล็ดพันธุ์เพื่อขยายแปลงสวนสมุนไพรและแปลงผัก ต่อยอดให้คนในชุมชนได้เข้ามาเรียนรู้ รวมถึงเป็นต้นแบบของการศึกษาดูงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในกิจกรรมหนูน้อยปลูกผัก และเพื่อให้โครงการ หนึ่ง อปท หนึ่ง สวนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติ เป็นโครงการที่ยั่งยืนต่อไป